มาล้างเห็ดกันจ้า นี่สวัสดีจ้ามื้อนี้ขุนหาญชาแนลสิพาเข้าครัวเด้อจ้า มื้อนี้สิมาแกงเห็ดจะมาแกงเห็ดให้ทุกคนได้กินนะจ้ามาเด้อมากินแกงเห็ดนำกันเด้อจ้า อันนี้ก็คือวัตถุดิบ ในการแกงเห็ดนี่จ้าเห็ด เห็ดยูคานี่เห็ดยูคา นึ่งไว้แล้วเรียบร้อยล้างน้ำนึ่งไว้แล้วเรียบร้อย น้ำย่านาง มีใบแมงลักนี่คือวัตถุดิบเด้อจ้า นี่ข้าวเบื่อ นี่คือข้าวเบื่อนะคะข้าวเหนียวแช่นะคะ เว้าแต่ลาวหลายเดี๋ยวว่าคนไทยฟังบ่รู้เรื่องเว้าไทยนำเขมรนำ พอดีเว้าได้หลายภาษา <laughs> เว้าได้หลายภาษาภาษาเขมรภาษาลาวภาษาไทยจ้ะ ค่ะภาษาเขมรเขาว่าประเสริฐอยู่ค่ะ อันนี้ก็ประเสริฐจาบ จาบก็ว่านกเลยจ้า เห็ดนก เพิ่นว่าเห็ดนก ดินเหลียผักอีตูหรือใบแมงลัก ใบแมงลักจ้า ตำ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 เข้าไป บักพริก อยู่บ้านเขาเอิ้นปันตี ปันตีก็คือบักพริก ใส่พริกเข้าไปนะคะ ใส่เกลือไปด้วยนิดนึงนะจ๊ะจะได้ตำง่ายๆ แล้วก็ใส่กระหอมแดงด้วยจ้ะ ใส่กระติมดะกระติม หอมแดงใส่หอมแดงเข้าไปจ้ะตำเลย ตักบักพริกที่เฮาโขลกใส่ไป มาตั้งมาตั้งไฟเลยนะจ๊ะแล้วก็คนคนคนเด้อพี่น้องบ่ให้ข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อ คนเลยจ้า แกงเห็ดนะคะวันนี้แกงเห็ด เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วก็ใส่เห็ด นี่เด้อจ้าเห็ดใส่ไปเลย เห็ดยูคา นี่ผงนัว ผงนัวใส่ผงนัวเข้าไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้าพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือ ปลาร้า ปลาร้าใส่เข้าไปเลยนะจ้า ขามเปียกเลยจ้าใส่เข้าไป คันมีผักติ๋วก็ใส่ผักติ๋วเลยจ้าพี่น้องผักติ๋วก็แซ่บเพราะมัน ใส่ลูกโดดเลยจ้า หอมแดงผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ อุ้ยหอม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  ตามไปด้วยผักอีตู่นะคะ ใบแมงลักด้วยจ้า คนเขมรเขาเอิ้นว่าลิ้นเลีย คนอีสานเอิ้นว่าผักอีตู คนลาวคนไทยเอิ้นว่าใบแมงลัก ใส่เข้าไป ผักนี่แล้วแต่ผู้ใดสิมักเลยจ้ะพี่น้อง ผักคะก็ได้ แล้วแต่ ผู้ใดมักผักอีหยังก็ใส่เข้าไป คนๆจ้า อืมหอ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 ม นี่ ปิดแก๊สเลยจ้านี่ นี่ ปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อจ้าพี่น้องลืมใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเข้าไป ซิม อืมแซ่บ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  พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟ อืม ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อขอบคุณนะคะที่ตามรับชมนะคะ ไปกินแกงเห็ดแซ่บๆกันเด้อจ้า